ทีนี้นะคะต้นอ้อจะรีวิวในส่วนของการขับละกันนะคะ ท่านผู้ชมที่เคยดูคลิปของเราอยู่แล้ว หรือว่าท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยดูคลิปของเรามาก่อน แล้วอยากจะดูการขับอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้นอ้อจะขับให้นะคะ เราต้องการจะขับไปชิวๆกินกาแฟเล่นละกันสมมตินะ เริ่มจากเกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์หนึ่งเนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 20 นะคะ การขับง่ายๆเลยค่ะ หน้าจอติดคือติดแล้วนะคะ รถไฟฟ้าเวลาสตาร์ทมันจะไม่มีเสียงดังนะคะ สังเกตหน้าจอเป็นหลักนะคะ วิธีการขับนะคะ ก็สามารถเหยียบแล้วก็ เหยียบคันเร่งแล้วก็บังคับ พวงมาลัยไปได้เลยค่ะ ต้นอ้อไปแล้วนะคะ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์หนึ่งก็ข้อดีของมันคือ มันจะควบคุมความเร็วเนาะที่ไม่เกิน 25 นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราขับเร็วแค่ไหนเหยียบแค่ไหนมันก็จะเร็วได้เท่านี้เนาะ เบรกนะคะค่อนข้างที่จะ smooth นะคะ ต้นอ้อไปที่เกียร์2แล้วกันค่ะ เกียร์2นะคะ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 30 ค่ะ มันก็จะมีความเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบเบรกของเราจะเป็นระบบดิสเบรกนะคะ มีผ้าเบรกมีจานเบรก เดี๋ยวต้นอ้อจะลองเบรกกระทันหันให้ดูว่ามันเป็นยังไง การเบรกกระทันหันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆค่ะ เวลาถอยหลังนะคะ เหยียบถอยหลังได้เลยค่ะ แล้วก็เบรกค่ะ สมมุติว่าต้นอ้อขับเร็วๆ ขับเร็วๆเลยนะ แล้วก็เบรกกระทันหันจะเป็นยังไงด้วยระบบดิสเบรกเนาะ ระบบดิสเบรกข้อดีคือมันสามารถเบรกกระทันหันได้อย่างมั่นใจค่ะ เห็นไหมคะ เบรกมั่นใจมากๆค่ะ เดี๋ยวลองไปเกียร์3ดูนะคะ เกียร์3นะคะ มันเร็ว แต่ ถึงจะเร็วยังไงก็ไม่กระชากค่ะ ทำให้เราขับได้อย่างมั่นใจ แล้วก็คนที่ เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะไม่ตกใจเนาะในการขับนะคะ ฟิว อันนี้คือต้นอ้อเบรกกระทันหันเห็นไหมคะว่าการเบรกกระทันหันค่อนข้างที่จะ เบรกได้อย่างง่ายดายแล้วก็แน่นหนึบมากๆเลยค่ะ โอเค เห็นไหมคะว่ารถนะคะ รุ่น M04T เป็นรถกอล์ฟมินินะคะ เป็นการขับแบบพวงมาลัยค่ะนะคะ จะขับง่ายๆมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของเราเป็นระบบรีโมทค่ะ มีสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ ระบบรีโมทแล้วก็สัญญาณการขโมยนะคะ สามารถที่จะใช้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยค่ะ การใช้นะคะ กดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้า2ครั้งค่ะ นะคะ กดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้า 2 ครั้งค่ะ 1 2 นะคะ หน้าจอติดแล้วค่ะ หน้าจอติดแล้วนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะขับนะคะ รถไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ แต่หลักการนะคะ เปิดโดยรีโมทก็ต้องปิดโดยรีโมทค่ะ การปิดโดยรีโมทก็คือ เป็นสัญลักษณ์นะคะปลดล็อกกุญแจค่ะ สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจคือตรงนี้นะคะ กดไปที่ตัวรถนะคะ1ครั้งค่ะ หน้าจอดับแล้วค่ะ นั่นคือ เราปิดระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกปุ่มหนึ่งนะคะที่อยากจะ มารีวิวนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม สัญญาณการขโมยค่ะ สัญญาณการขโมยก็คือจะเป็นปุ่ม ล็อกกุญแจค่ะ กดไปที่ ตัวรถ1ครั้งนะคะ จะขึ้นปุ่มสีแดงนะคะปุ๊บ สัญญาณจะดังตึ๊กนะคะ ดังนั้นเนี่ยสัญญาณการขโมยทำงานแล้วค่ะ เวลาเราจอดนะคะ รถในพื้นที่ที่เราไปตลาด หรือว่าจอดทิ้งไว้ที่บ้านไม่มีคนอยู่เงี้ย แล้วเราเปิดสัญญาณการขโมยไว้ แล้วถ้าเกิดว่ากรณีว่ามีคนเอารถเราไปนะคะ รถมันจะมีความดังนะคะ มันจะดังเตือน1ครั้ง แล้วหลังจากนั้นถ้ายังไม่เสร็จใช่ไหมคะ มันจะมีการ ดังเรื่อยๆค่ะ หน้าจอติด ไฟหน้าติด เสียงดัง เรื่อยๆ นะคะ ถามว่าถ้ามันดังเรื่อยๆ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ รถมันล็อกค่ะ มันไม่ไปนะคะ วิธีการปลดล็อกสัญญาณการขโมยนะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจเหมือนกันค่ะ กดไปที่ตัวรถ1ครั้งนะคะ นั่นคือสัญลักษณ์ ปลดล็อกกุญแจคือเป็นการปลดล็อกแล้วก็ตัดระบบทั้งหมดค่ะ เห็นไหมคะว่ารถไฟฟ้านะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะ ง่ายต่อการใช้งานใช้งานง่าย สารพัดประโยชน์นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากนะคะติดตามนะคะ clpcar รถไฟฟ้านะคะ ช่องของเราด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะรุ่น M04T ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ รุ่นนี้คือรุ่น M04T ค่ะ เป็นรุ่นขับแบบพวงมาลัยนะคะ 4-6 ที่นั่งค่ะ นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 84,900 บาทนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่องของเรานะคะ หรือสามารถสแกน QR code นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ